ชายคนนี้ได้โยนฝาหม้อทิ้ง จากนั้นเขาก็เดินไปที่ริมทะเล พร้อมกับพูดว่าตรงนั้นน่าจะมีอะไรดีนะ ต่อมาเขาก็เจอกับหอยขนาดมหึมา เขาพูดว่าฉันไม่เคยเห็นหอยใหญ่ขนาดนี้มาก่อน จากนั้นเขาก็นำหอยไปทุบกับหิน แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่เป็นอะไร เขาลองใช้หินทุบแต่ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกัน เขาจับมันขึ้นมา พร้อมกับพูดว่าฉันจะลองชิมให้ได้ แต่สุดท้ายเขาก็สามารถเอาหอยออกมาได้ และก็นำวาซาบิมาราดพอประมาณ จากนั้นก็ลองชิม และก็พูดว่าไม่อร่อยอย่าหาทำ ต่อมาเขาก็เจอปูเสฉวนสุดแบ๊ว พร้อมกับพูดว่าปูพันนี้ส่วนมากผู้คนมักจับไปเลี้ยง และไม่นิยมกินกัน และยังพูดอีกว่าวันนี้ฉันจะปล่อยมันไป เวลาต่อมาเขาได้เจอตัวอะไรบางอย่าง และเขาก็จับมันขึ้นมา ปรากฏว่ามันคือปลิงทะเล จากนั้นเขาก็บีบมันเล่นอย่างกับมันเป็นของเล่นเด็กพอบีบไปสักพักมันก็มีใยคล้ายใยแมงมุมออกมา ต่อมาเขาก็เจอปูโดยบังเอิญที่มีกล้ามสีดำเป็นเอกลักษณ์ หรือบ้านเราเรียกว่าปูสีน้ำตาล จากนั้นเขาก็ไม่รอช้านำวาซาบิมาราดทันที และก็ลองชิม และก็พูดว่าอร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืม